สวัสดีครับในคลิปนี้ในตอนนี้ผมจะได้พาท่านมาที่ปราสาทสระกำแพงใหญ่ ซึ่งอยู่ใกล้ๆนะครับบริเวณไม่ไกลนักไปจาก สระกำแพงน้อย ซึ่งตั้งอยู่ในจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ท่านก็ดูภาพไปเรื่อยๆนะครับ เพราะการทำคลิปของผมนั้น ผมจะเน้นในเรื่องของภาพถ่าย เริ่มต้นเลยผมก็จะถ่ายภาพบริเวณกำแพงด้านนอก ของปราสาทเดินรอบเลยนะครับ ให้เห็นด้านนอกก่อนแล้วก็เห็นบริเวณด้านข้างนะครับของปราสาท ว่าเป็นอย่างไร พอเรามาดูจากบริเวณด้านนอกนั้นเราก็จะเห็นได้ชัดเจนนะครับว่าปราสาทนี้ได้รับการบูรณะตกแต่งแล้วจากกรมศิลปากร เป็นอย่างดีเลยนะครับเพราะเราสามารถจะคาดหมายได้จากอิฐจากศิลาแลงที่ปรากฏอยู่ ปราสาทนี้ ส่วนพื้นส่วนฐานส่วนกำแพงนั้นจะเป็นศิลาแลงนะครับ หินทรายไม่มี และตัวปราสาทนั้นก็จะมีทั้งในส่วนของศิลาแลงและในส่วนของ อิฐเผาอิฐก็คือหมายความว่าเอาดิน มาเผาในเตาเผามันก็เป็นอิฐเป็นก้อนๆขึ้นมา และอีกส่วนหนึ่งก็คือหินทราย หินทรายนี้จะอยู่ในส่วนที่เป็นโครงสร้างที่แข็งแรง เช่นซุ้มประตูคานประตู แล้วก็ทับหลัง หน้าต่างกรอบหน้าต่างเป็นต้นนะครับเป็นหินทราย หรือตรงไหนที่เขาต้องการที่จะทำลวดลายประดับลวดลาย เขาก็จะใช้หินทรายนะครับ มาใช้นะครับหินทรายนั้นจะมีขนาดใหญ่กว่าแข็งแรงกว่านะครับ ส่วนในเรื่องของ ศิลาแลงนั้น ก็แข็งแรงแต่ว่ามันผุมันเปราะกว่านะครับแต่ก็ยังทนกว่าอิฐเผานะครับดินเผานะครับ ปราสาทสระกำแพงใหญ่นั้นก็ตั้งอยู่ที่วัดสระกำแพงใหญ่นะครับ <coughs> เอาละครับขณะนี้ผมก็ พาท่านวนไปรอบๆเลยนะครับ ด้านนอกอยู่นะครับ เราวนเสร็จแล้วเดี๋ยวจะเข้าไปด้านใน ด้านนอกนั้นแต่ละมุมแต่ละมุมก็จะมีทางขึ้นมีบันไดขึ้น แล้วก็มีซุ้มประตูหรือโคปุระ อยู่เป็นช่องๆนะครับ ผมคงไม่สามารถที่อธิบายเป็นจุดๆได้นะครับเพราะว่า กว้างแล้วก็มีความซับซ้อน ในการถ่ายภาพของผมนั้นก็จะถ่ายให้เห็นนะครับ สิ่งที่มันปรากฏอยู่ในเวลานั้นเนี่ยคือปีพ.ศ. 2567 ซึ่งน่าจะมีประโยชน์มากสำหรับนักเรียนที่เรียนทางด้านโบราณคดี ปัจจุบันหาภาพยากนะครับที่จะให้เห็นทั่วทั้งหมดเลยเนี่ย ทั้งองค์ปราสาทเลยทั้งด้านในด้านนอกอย่างที่ผมถ่ายเนี่ยหายากนะครับ เมื่อมันหายากก็ไม่มีใครทำผมก็เลยมาทำ แต่ถ้าจะเป็นการลักษณะของการเรียนชนิดที่เรียกว่าถ่ายเป็นจุดนะครับตรงนี้เป็นลายกระหนกลายอะไรเนี่ยลายขาบ <laughs> ผมไม่เข้าใจตรงนั้นนะ มันง่ายเพราะว่ามันมีภาพเป็นจุดๆอยู่ ตอนนี้ถ้านักศึกษาเนี่ยนะครับเวลาเรียนเสร็จก็จะต้องมีการทำวิจัยมีศึกษานอกสถานที่ใช่ไหมครับ ไม่ว่าจะเป็นนักเรียน หรือนักศึกษาระดับปริญญาตรีปริญญาโทก็ตามนะครับ ก็จะต้องมาสถานที่จริง ถ้าเป็นระดับชั้นมัธยมประถมคุณครูก็จะพามาทัศนศึกษา ทั้งหมดเนี่ยนะครับก่อนที่จะมาเนี่ยท่านลองค้นดูก่อนนะครับ ว่าท่านจะไปปราสาทไหนท่านลองพิมพ์เข้าไปเนี่ยครับ ปราสาทหินทั่วไทย พิมพ์เข้าไปครับนะซึ่งผมจะทำให้หมดแล้ว แต่ละปราสาทแต่ละปราสาทเนี่ยน่าจะทุกครบถ้วนเลยนะครับ เข้าไปดูก่อนนะครับและให้นักเรียนได้ดูได้เห็น ได้ศึกษาก่อนนะครับและจากนั้นก็มาลงพื้นที่จริงๆคุณครูก็พามา อย่างนี้นะครับมันก็สามารถที่ทำให้เด็กนี่เข้าใจได้มาก ในช่วงที่เวลาเด็กมาทัศนศึกษาเนี่ยเด็กก็ไม่ค่อยได้จะตั้งใจเท่าไหร่นักนะครับเพราะเวลาน้อยลงมาให้เวลาครึ่งชั่วโมงเด็กก็วิ่งกันไปวิ่งกันมานะครับ ก็เราก็ต้องมีแบบนี้ก่อนนะครับ ให้มาดูก่อน เหมือนกับตอนที่ผมทำพิพิธภัณฑ์มีชีวิตค่ายวิทยาศาสตร์พื้นบ้านอยู่ที่อำเภอที่ตำบลท่าไม้อำเภอทุ่งแบงจังหวัดสมุทรสาคร ในบางครั้งคุณครูเขาก็บอกว่าเขาจะเอาเด็กมาเที่ยวพิพิธภัณฑ์ผมบอกว่า ก่อนจะเอาเด็กเข้ามาพิพิธภัณฑ์คุณครูต้องมาคุยกับผมก่อนว่าจะให้เด็กทำอะไรแล้วก็ดูคลิปก่อนว่าเครื่องมือเครื่องใช้เนี่ยเขาใช้ยังไงมันมีหลักการทางวิทยาศาสตร์อย่างไรก่อนนะครับ แล้วจะมาดูของ นะครับไม่ใช่มาวิ่งแล้วก็ถ่ายภาพไปแล้วก็เอาไป เป็นผลงานของโรงเรียนว่าพาเด็กมาเที่ยวที่นั่นที่นี่ นะครับ การพาเด็กไปเที่ยวหรือพาลูกไปเที่ยวเนี่ยมันขอพูดแรงๆหน่อยนะ บางทีเราเหมือนกับ พาสุนัขไปเที่ยวนะครับผมพูดถึงลูกผมนะ พาสุนัขไปเที่ยวพาวิ่ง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 โอ้ไม่รู้เรื่องเวลาวิ่งไปครึ่งชั่วโมง นะครับแล้วเอามาเข้าบ้านแล้วมาร้านอาหารกินกินกิน มันก็เลยกลายเป็นพาหมูไปเที่ยวเราก็ได้มาเป็นลูกหมูลูกหมานะครับ นี่ผมพูดที่บ้านผมนะผมไม่ได้พูดที่บ้านอื่นนะ ใครจะไปคิดต่อไม่เป็นไรนะครับ แล้วครับนั่นก็คือมันจะต้องมีกระบวนการจัดการซะก่อนนะครับ ในบางครั้งนะครับผมอยู่ในปราสาท สระกำแพงใหญ่เนี่ยถ้าถ่ายภาพออกไปข้างนอกมันก็ไปพบภาพต่างๆก็คือทางด้านวัดสระกำแพงใหญ่เนี่ยเขามีพุทธรูปองค์สูงนะครับอยู่ข้างๆปราสาทสระกำแพงใหญ่ จีวรสีชมพูนะครับหลายคนก็ยังไม่เคยเห็นนะครับ พระพุทธรูป จีวรสีชมพูมันก็จะไปกันใหญ่ไหมเนี่ยนะครับ เอาให้มันอยู่ในขอบในเขตหน่อยแล้วกันนะครับ หรือว่าท่านสามารถจะอธิบายได้ทำไมว่าจีวรมันสีชมพู นะพระทำไมสีชมพูถ้ามีเหตุผลผมก็ยอมรับนะครับลองอธิบายมาหน่อยครับมันเป็นยังไง ทำไมต้องพิสดารแปลกแหวกแนวขนาดนั้นนะฮะ ก็อาจจะได้นะเป็นต่อไปภิกษุถ้ามีเหตุผลมากๆภิกษุก็ไม่ต้องใช้จีวรเหลืองก็ใช้จีวรชมพูก็ได้ นะครับมันอยู่ที่เหตุผลนะครับ นั่นแหละครับตามนี้ ตอนนี้เรามาด้านในแล้วด้านในของสระกำแพงใหญ่เมื่อเรามาด้านในเสร็จเนี่ยครับเราก็จะถ่ายกำแพงด้านใน หลังจากที่เราถ่ายกำแพงด้านนอกแล้วเราก็ถ่ายกำแพงด้านในนะครับ มันมีความแตกต่างกันในขณะที่เราถ่ายกำแพงด้านในเนี่ย นะบางครั้งเราก็จะหันกล้องไปตาม อาคารหรือว่าโคปุระ หรือช่องประตูนะครับ ทางซ้ายทางขวา และที่บริเวณที่สักกำแพงใหญ่นี่เขาจะมีศิลาจารึกนะครับ แล้วเขาก็ ไม่ได้ย้ายไปไหนเขาไว้ที่นี่นะครับแล้วเขาก็เอาแผ่นพลาสติกหรือกระจกเนี่ยมาปะไว้ข้างหน้าเพื่อป้องกันการสึกหรอ นะครับอันนี้ดีมากเลยนะครับก็ชื่นชมนะครับ บางครั้งกรมศิลปากรเขาทำอะไรไว้ดีๆมากมายบางทีเราก็ไม่รู้ไม่ทราบว่าเขาทำอะไรนะครับเพราะเราไม่รู้ ไม่มีสื่อ เวลาขออภัยนะเวลาใครจะทำสื่อมันก็ถ้าเป็น ถ่ายภาพตัวเองแล้วก็ว่ามาอยู่ตรงปราสาทนี้ปราสาทนั้นมันก็ไม่ค่อยมีข้อมูลหรือเนื้อหาอะไรมากมายนะ ในการทำที่ของผมนั้นผมจะไม่เห็นหน้าผม นะครับให้เห็นแต่สิ่งที่ควรจะเห็นนะครับให้หน้าผมมันไม่ควรจะเห็นหรอกนะครับ ละครับเราก็วนไปเรื่อยๆนะครับ ก็ยังขำไม่ได้นะครับ มีรูปพระจีวรสีชมพูอยู่ข้างนอก ลักษณะของ กำแพงนี่นะครับโดยมากก็จะมีกำแพงด้านนอกใช่ไหมครับแล้วก็มีกำแพงด้านใน นะครับ ปราสาทที่มีกำแพงหลายๆชั้นนั่นก็มีหลายปราสาทนะครับ เช่นปราสาทตอกดอกทมปราสาทตาเหมือนทม นะครับ ท่านตามไปดูได้เลยนะครับมีหมดเลยครับพิมพ์เข้าไปเลยนะครับ อันนี้ก็จะมีปราสาทมีกำแพงหลายชั้นแต่ที่เราเคยได้ยินเสมอนะครับว่ากำแพง7ชั้นใช่ไหมครับมีอยู่ปราสาทหนึ่งครับมีกำแพง7ชั้นจริงๆครับหรืออาจจะ8ชั้นก็ได้ มันก้ำกึ่งกันก็คือ ปราสาทเมืองสิงห์ครับ ตามไปดูได้เลยนะครับละครับเรายังอยู่ที่ปราสาท สระกำแพงใหญ่อยู่นะครับพอเข้ามาถึงองค์ประธานองค์ปรางประธานนะครับ ก็จะมี3องค์เรียงๆกันอยู่นะครับมีองค์กลางก็ถือเป็นองค์ประธานใช่ไหมครับ ก็จะมีลวดลาย บนหินบนตัวองค์ปรางเนี่ยนะครับที่ทำด้วยหินทรายแกะสลักสวยมากเลยนะครับ เป็นลายคล้ายๆกับ วัดวาอารามในกรุงเทพเราหรอกนี่แหละครับนะเพราะฉะนั้นลายต่างๆเหล่านี้มันก็สืบเนื่องมาตั้งแต่สมัยครั้ง ปราสาทหินแล้วนะครับ ที่ว่าเป็นลายไทยเนี่ยนะครับก็ต่อเนื่องมานะครับ พอเข้ามาแล้วบางครั้งเรา ผ่านไปนะครับเราก็ไม่มีอะไรเป็นที่ระลึกรำลึกถึงนะครับแต่พอเราถ่ายภาพแล้วและเข้าไปแล้วนะครับเราเอาเก็บมาดูแต่ละครั้งดูภาพถ่ายวันนี้ดูก็จะเกิดความคิดอย่างหนึ่งวันพรุ่งนี้ดูมันก็จะเกิดความคิดอีกอย่างหนึ่งนะครับ การที่ผมมาถ่ายทำหรือถ่ายรูปปราสาทต่างๆนี้นะครับ จำนวนเกือบทั้งหมดทั้งประเทศไทยเนี่ยนะครับก็สืบเนื่องมาจากการที่ผม ไปพายเรือ ตามโครงการพายเรือทั่วไทย ก็พายไปได้ประมาณ 5,000 กิโลเมตรจบสิ้นไปนานแล้วนะครับจบสิ้นประมาณสักหลายเดือนแล้วก่อนที่จะมาถ่ายปราสาทหินนะครับ ระหว่างที่มาพายที่แม่น้ำชีแม่น้ำมูลก็มีโอกาสได้เข้ามาเย็นๆพอพายเสร็จแล้วก็เข้ามาแวะตามปราสาทต่างๆนะครับ ก็เลยมานึกปราสาทอีกอย่างเนี่ยเราควรจะทำนะครับ ก็เลย มาถ่ายภาพปราสาท นะครับอย่างเป็นบ้าเป็นหลังเลยนะพูดง่ายๆนะครับหลายภาพแต่ละภาพเป็นร้อยภาพนะครับ และให้ท่านเอามาให้ท่านชมด้วยนะครับถ่ายเสร็จแล้วจะเอาไว้เฉยๆไว้ที่บ้านมันก็ไม่มีประโยชน์หรือประโยชน์น้อยหน่อย ผมก็เลยเอามาจัดทำเป็นคลิปเอามาต่อเป็นวิดีโอ ให้ท่านชม หลายครั้งหลายท่านอาจจะไม่ค่อยชอบฟังเสียงผมก็ไม่เป็นไรก็ปิดเสียงก็ดูแต่ภาพ มันก็เป็นบรรยากาศอีกบรรยากาศหนึ่งใช่ไหมครับ ล่ะครับ การถ่ายภาพของผมนั้นผมไม่ได้ยืนอยู่ที่เดียวแล้วถ่ายในภาพซ้ำๆนะครับผมจะเดินวนรอบแล้วก็ถ่ายไปด้วยนะครับ หลักการก็คือบอกแล้ววนจากด้านนอกเข้าด้านใน แล้วเราก็ไปจบที่องค์กลางนะครับ พอเข้ามาใกล้ๆเนี่ยเราจะเห็นความงดงามมากขึ้นมากขึ้น มีทับหลังนะครับมีอะไรมากมาย ปราสาทที่ผมไปถ่ายทำมาเนี่ยนะครับไปถ่ายภาพมาเนี่ย จะมีทั้งปราสาทที่บูรณะพร้อมเรียบร้อยแล้ว ตามศักยภาพที่มันเป็นอยู่อย่างเช่นปราสาทสระกำแพงใหญ่นะครับ หรือบางปราสาทเขากำลัง เอาก้อนศิลาแลงก้อนหินทรายมาเรียงเป็นหมวดหมู่ เตรียมที่จะบูรณะ แต่คำนี้มันก็เป็นคำที่น่าเห็นใจนะครับ เพราะมันเป็นหินใหญ่หนักนะครับ มันต้องใช้งบประมาณมากมายบางทีก็กอเป็น5 ปี 10 ปีก็ยังไม่ได้ทำก็มีนะเพราะว่า ค่อยๆทำไป แต่ก็ทำไปได้เยอะมากๆแล้วนะครับ และที่เหลือๆยังไม่ได้ทำยังใช้เหล็กค้ำๆอยู่นี่ก็อีกหลายสิบปราสาทนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราไปเที่ยวปราสาทเนี่ยบางครั้งเราจะเห็นตรงประตูเนี่ยเอ๊ะมันเป็นกรอบมีวงกบหรือมันมีหลุมมีบ่ออยู่ข้างหน้า แล้วก็สามารถจะคาดหมายได้ว่า ตัวปราสาทเนี่ย จุดสำคัญสำคัญก็จะทำด้วยหิน ด้วยศิลาแลงหรือดินเผา แต่องค์ประกอบเนี่ยแน่นอนครับต้องมีไม้มีเสา นะครับเข้ามาปักอยู่บริเวณด้านข้างๆนะครับ เพราะเราสังเกตจากหลุมพื้นเนี่ยมันจะเป็นหลุมสำหรับตั้งวางเสา นะครับ หรือแม้แต่ขณะเดียวกันประตูฮะประตู ปรางเนี่ยหรือประตูทางเข้าเนี่ย เราก็มองที่พื้นแล้วมันก็น่าจะเป็นจุดที่วางไม้ครับเป็นร่องไม้สำหรับปิดเปิด เป็นกลอนหรือว่าเป็นลักษณะไปยูนะเป็นไม้นะครับ ถ้าเป็นบานประตูหินคงเป็นไปไม่ได้นะครับเปิดไงไหวนะครับ นะครับ ที่น่าตื่นตาตื่นใจผมว่าเป็นลวดลายเล็กๆเนี่ยครับอาจจะเป็นดอกพุตานหรือเป็น ลายกระหนกอะไรพวกนี้นะครับผมก็เรียกไม่เป็นนะ ที่ปรากฏอยู่ตรงบริเวณฐานของปรางประธานเนี่ย ถ้าถ่ายตรงนั้นปุ๊บเนี่ยครับ ให้ใครดูนะครับก็จะบอกเลยว่าอ๋อนี่เป็นลายตามวัดตามอยุธยาอะไรเนี่ยแต่จริงมีตั้งแต่สมัยปราสาทหินแล้วนะครับ ก็ย้ำอีกนิดนะครับว่าปราสาทหินยุคปราสาทหินนั้นเป็นยุคขอมเป็นยุคหลังทวาราวดีนะครับ ส่วนยุคของทวาราวดีนั้นผมก็ได้จัดรวมเป็นหมวดหมู่ไว้อีกส่วนหนึ่ง ทวาราวดีก็ได้แก่อะไรครับ ดงละครนครปฐมใช่ไหมครับคร่าวๆนะครับ เทพสถิตนะครับมโหสถพวกนี้นะครับผมก็จัดทำรวมไว้อีกเหมือนกันนะครับก็เข้าไปดูได้นะครับ ทวาราวดีทั่วไทย ก็มากมายเลยเหมือนกันนะครับ นั่นแหละครับทวาราวดีใช่ไหมครับแล้วก็มาขอม จากนั้นก็ลงมาถึงสุโขทัย แล้วก็มาอยุธยา สุโขทัยก็จะคู่กับศรีสัชนาลัย ที่ผมพูดไปเนี่ยผมไม่ถ่ายหมดเลยนะครับเป็นร้อยๆวัดเหมือนกันนะครับ สิ่งต่างเหล่านี้ถ้าเราถ่ายมาแล้วก็เผยแพร่ลงมาใน YouTube เนี่ยครับ ฝรั่งเนี่ยครับ ก็เปิดปิดช่องทางอีกทางหนึ่งนะครับเพื่อให้ชาวต่างชาติเนี่ยได้เข้ามารู้เข้ามาเห็นข้อมูลนะครับตรงนี้นะครับ เหมือนท่านอาจจะคิดว่านะ ทับหลังมีแต่แค่นารายณ์บรรทมสินธุ์มีเป็นร้อยอันนะครับในประเทศไทยนี่ ที่หายไปก็มีเยอะนะครับ ภาพสวยๆท่านชมต่อไปนะ ส่วนผมก็หยุดเสียงไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อน เพราะว่าจะให้พอดีกับภาพนั้นคงยากเพราะว่าผมทำเป็นวิดีโอภาพก่อนแล้วมาอัดเสียงในภายหลังนะครับ ก็ขอขอบคุณมากเลยครับ สวัสดีครับ